สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ช่องอีสานบ้านสามพร้าวของเฮาสิพามาเบิ่งการสานเปลไม้ไผ่ครับ สานง่ายๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าแขวนนอนกัน ก่อนที่รับชมต่อไปฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามช่องอีสานบ้านสามพร้าวได้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดลีก เฮ็ดโตที่จะสานแล้วครับ เฮ็ดลีกมันแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็เริ่มมาก่อเนาะครับเนาะ มาก่อมาสานเริ่มต้นไป สานจากท้ายพี้ละครับ จากมุมจากนี่ละไป ค่อยๆ สานไปเนาะ หลังจากที่สานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเย็บขอบข้างมัน เย็บเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ขั้นตอนการเจาะรูครับ เจาะรูเอาไม้ขัดไว้ เสียบขัดไว้สำหรับเวลาเราแขวนครับ เชือกมันจะได้มาผูก มันสิบ่ได้หลุดครับเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่ารูก็เจาะเอาไม้ขัดไว้สำหรับไว้ถ้าเอาเชือกแขวนครับ นี่ก็สานเปลก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ เอาไว้ถ้านอน เอาไว้ถ้าเวลาพักผ่อน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องอีสานบ้านสามพร้าวของเรา ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ